หลายคนครับ พอแฟนไม่แยแสแฟนเบื่อหน่ายแฟนไม่ค่อยตอบแชทแฟนไม่ค่อยอ่านทำไงดีครับ พยายามโทรหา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 นะครับโทรหาครับ ติดต่อไปครับแล้วเขาก็ไม่รับแล้วเขาก็ดองแชท คุณต้องแก้ไปตาม step ถ้าวันนี้อ่ะตรงนี้เขาไม่แยแสครับวิธีการแก้คืออะไรครับ คุณต้องพูดให้เขากังวลก่อน พูดให้กังวลก่อน แต่มีหลายคนนะครับเขาไม่แยแสแต่ไปพูดชม คุณสวยจังหล่อจัง นะครับมันรักตายแล้วนะครับเพราะอะไรครับนะคุณแก้ผิด step ถ้าแฟนไม่แยแสคุณเขาไม่สนใจคุณ ต้องมีประโยคโยนระเบิดพูดให้กังวลพูดให้กังวลและทำไงต่ออีกฮะ ทำให้วิตกกังวลมากกว่าเดิมครับ พอพูดให้วิตกกังวลมากกว่าเดิมทำอะไรอีกครับ ใช้วิธีการเร้าอารมณ์ ด้วย การโชว์ภาพลักษณ์ครับ ให้เขาอยากได้ แต่วันนี้ดูเหมือนกับหลายคนข้ามขั้นตอนแฟนไม่แยแสแฟนไม่สนใจพยายามวิ่งไล่ล่าไม่ใช่ถ้าเขาไม่สนใจเขาไม่แยแสคุณ คุณต้องทำให้กังวล พอคุณโชว์ภาพลักษณ์ของตัวเองลงไปเนี่ยมันดูเร้าอารมณ์ใช่ไหม เขาจะเริ่มวิ่งเข้าหาคุณ คนที่เรียนสั่งสมองจะได้ สไลด์นี้ไปด้วย นะครับ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเขาเบื่อล่ะเขาเบื่อหน่ายเขาหันหลังให้ตลอด คุณต้องวิ่งไล่ตามตลอด ทำอะไรครับคำพูดของคุณคือต้องทำให้ผ่อนคลาย ถ้าเขาเบื่อหน่าย ต้องพูดให้ผ่อนคลาย ไม่ใช่เขาเบื่อหน่ายแล้วไปถามว่าฉันผิดอะไรฉันไม่ดีตรงไหนฉันแย่ตรงไหน ไหนบอกเหตุผลฉันมาสิ เกิดอะไรขึ้นครับพังไปกันใหญ่ครับถ้าคนเบื่อหน่ายให้ใช้ความผ่อนคลาย หลังจากนั้นครับ ค่อยๆโน้มน้าวใจครับ อย่าไปอย่าไป ตะคอกหรือกระแทกแดกดันถ้าเกิดว่าคนเริ่มที่จะเบื่อหน่ายแล้วอย่าไปวิ่งไล่ตาม แต่ให้สร้างความผ่อนคลายให้ได้มากที่สุด เมื่อสร้างความผ่อนคลายแล้วค่อยๆโน้มน้าวใจทีละนิด ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเดินหน้าได้ หรือเขาจะเริ่มที่จะสนใจในตัวของคุณมากขึ้นถ้าเขาไม่แยแสไม่สนใจแล้วมันต้องมีวิธีการพูดครับ แต่ถ้าเขาไม่แยแสแล้วยิ่งไปวิ่งไล่ตามมันทำให้คุณดูน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้คมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณ หรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ เปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณ มันมีหกเรื่องที่คุณต้องควบคุม การที่คนเริ่มหมดรักคุณ คุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับ ถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมัน ไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมัน แต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งในหกปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณ ราคาเต็มเนี่ย ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสองครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับ เพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ สามพัน ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ หนึ่งหมื่น up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กราบตีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยเออไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคมมีโบนัสครับ หกพันเก้าร้อย บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ หกพันเก้าร้อย ครับ หนึ่งครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จสองครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม สามครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีมีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ